สวัสดีค่ะ พวกเรา
4EVE
พร้อมกันหรือยังกับ SunsuPresentsXOXOmultiverseConcert
บอกเลยว่าจัดเต็มทุกโชว์กับพวกเรา 4EVE ATLAS Jasmine Niger Dome and PP Lust ค่ะ
ก็ลองมาเดากันดูได้นะคะว่าพวกเราเนี่ยจะร้องเพลงของใครบ้าง
จะเป็นอาร์ตลอ จัสมินิก้า หรือจะคุณดอม หรือจากพี่ๆวงลาลองมาเดากันดูนะคะว่าเราจะร้องเพลงของใคร
เฮ้ย นี่ยังไม่หมดนะรู้เปล่าว่ามันจะมีพวกแบบ เฮ้ย Collab หรืออะไรนะ unit เฮ้ย สลับกลุ่มเหรอ เฮ้ย หรือ mash up เฮ้ย หรือว่า featuring oh my god ก็มารอลุ้นกันนะคะว่าพวกเราหรือว่าใครจะทำโชว์อะไรร่วมกันบ้างนะ
ขนความสนุกมาทั้งค่ายจริงๆ อะไรที่ไม่เคยเห็นก็จะได้เห็นจริง ๆ ค่ะในคอนเสิร์ตเนี้ยฝากทุกคนด้วยนะคะ
กดบัตรพร้อมกันวันที่ 5 กรกฎาคมนี้นะคะ ที่ Event Pop เวลา 10 โมงเช้า ย้ำอีกทีนะคะ กดบัตรวันที่ 5 กรกฎาคมนี้ที่ Event Pop 10 โมงเช้า ตั้งเตือนไว้เลย เตือนแล้วนะ